จากนั้นชักชวนกันลงจากหน้าผาเมื่อถึงเบื้องล่างอุ้ยทิพย์กวาดตามองและกล่าวยิ้มแย้ม อุนยี่ที่เจ้าว่าเก้มสือของป้อมเราล้อมเขาลูกนี้ไว้นั้นที่แท้เป็นคำพูดขู่ขวัญเอง อุ้ยเนินหุนรับคำอย่างยิ้มแย้มตอนนั้นอุ้ยจิทิวนึกขึ้นได้ จึงสั่งเฉียบขาดห้ามไม่ให้แพร่งพรายเรื่องของค่ำคืนนี้แก่ผู้อื่น เรื่องเพราะเกี่ยวพันถึงความปั่นป่วนวุ่นวายของมูลิ้มภายภาคหน้า โดยให้แก้ตัวกับเก้มสือที่ถามสาเหตุว่า คนชุดดำคุมหน้ากล้าอ้างเก้มสือทั้งสามเพื่อชิงกระบี่ประจำตัวของท่านจงใจหยามให้ท่านอัปยศ โชคดีได้รับการช่วยเหลือจากตอเจกเคียงจึงสามารถช่วยอ้างเก้มสือทั้งสามกลับได้ และตอเจกเคียงก็ไล่ตามคนคุมหน้าไปแล้ว เมื่ออุ้ยน้อยหุนฟังเยี่ยงนั้นนางส่งเสียงขึ้นทันที เหตุผลที่ตีเตียว่านี้น่ากลัวไม่อาจให้พวก เก้มสือเชื่อโดยสนิทใจ เนื่องเพราะเมื่อมันชิงตัวเก้มสือป้อม จงใจหยามให้เตียเตียอัปยศตามเหตุผลที่เตียไม่ควรปล่อยมันผ่านมือง่ายดายอย่างนี้ แต่เตียเตียกลับจะตามพวกเรากลับป้อมไม่ใช่เป็นเหตุผลที่ขัดกันยิ่งหรือ อุ้ยจิทิวยิ้มพลางกล่าว ถูกที่สุดอย่างนั้นเราไม่กลับป้อมกับพวกเจ้าก็แล้วกัน เตียไม่ตามพวกเรากลับอย่างนั้น เราตกลงใจไปไล่ตามต้อเจกเคียงหาทางชิงกระบี่สั้นท่อนนั้นคืนมา อุ้ยเนยหุนพยายามขอติดตามไปด้วยแต่ถูกอุ้ยจิทิวห้ามด้วยเสียงเกรี้ยวกราดสีหน้าดุดัน และยังสั่งมีคำขาด หากผู้ใดแพร่งพรายเรื่องคืนนี้จะถูกอัปเปหิออกจากป้อมแป๊กเกมเป้าทันที กระทั่งอุ้ยเนยหุนก็เช่นกัน หากนางแพร่งพรายจะตัดขาดไม่รับนางเป็นบุตรี อุ้ยเนยหุนไม่เคยเห็นบิดานางมีสีหน้ากล้าเกลี้ยวน้ำเสียงดุดันปานนี้มาก่อนเลย จึงเสียใจไม่น้อยต้องผงศีรษะรับคำจากนั้นอุ้ยจิทิวจึงคว้าข้อมือเต็กเฮงให้เดินห่างออกไปอีกหลายสิบก้าวเพื่อต้องการบอกเล่าเรื่องเร้นลับ เมื่อห่างจนพวกอุ้ยเนยหุนไม่มีทางได้ยินแล้วอุ้ยจิทิวจึงหยุดเท้าแล้วเสียงกล่าว จงกล้าเท้ายินยอมช่วยเล่าหูไปชิงกระบี่สั้นกลับมาหรือไม่ เต็กเท้งหมดศีรษะรับคำอุ้ยจิทิวจึงกล่าวด้วยความปิติ ประเสริฐมากเมื่อตอนเจกเคียงชิงกระบี่หักคืนไปแล้วอาจบางทีนำกลับบ้านไปซุกซ่อนไว้ หรืออาจบางทีไปหาจูเกียมเร่านางผู้เฒ่าหลอมกระบี่ ต่อกระบี่หักสองท่อนในคืนสภาพเดิมจงก็เท้ารู้จักนามจูเกียมร่ามนางหรือไม่ รู้จักท่านเป็นช่างฝีมือเยี่ยมในทางหลอมกระบี่ของแผ่นดินยุคนี้ฟังว่าอยู่ในภูเขากุนซัวที่บึงตังเทง ใช่แล้วจูเกียมเร่านางมีนามกำเจกคง มิเพียงสามารถหลอมกระบี่ยอดเยี่ยมได้เท่านั้นยังสามารถต่อกระบี่หักให้คืนสภาพเดิมโดยไม่มีตำหนิแม้สักน้อยนิด เล่าหูหวังให้จงข้าเท้าไปกุนซัวแทนเล่าหูสักคราหากแม้นเห็นเตาะเจกเคียงไปหามันเพื่อขอร้องต่อกระบี่ ท่านจงหาทางขโมยกระบี่ครึ่งท่อนนั้นกลับมา ทราบแล้ว เรื่องนี้มีความสำคัญที่สุดเมื่อท่านกลับป้อมถ้าวันพรุ่งหรือมะรืนหาทางล่อออกไปโดยไม่ให้หุนยี่ทราบ ทราบแล้ว ท่านไปเฝ้าที่กุนซัวสามเดือนผ่านพ้นสามเดือนแล้วให้เห็นเต้าเจ็กเฮียงไปท่านก็กลับป้อมได้ ทราบแล้วแต่หากขโมยไม่ได้ลงไปชิงได้หรือไม่ ไม่จะต้องใช้วิธีขโมยเท่านั้นและต้องไม่ให้มันเห็นท่านเป็นอันขาดด้วย หากผู้เยาว์ไม่สามารถขโมยมาเป้าจุ้ยอย่าได้ตำหนิเรื่องเพราะผู้เยาว์ไม่ชำนาญในการขโมย อาให้จงกล้าเท้าเป็นขโมยเยี่ยงนี้เรารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งแต่ทว่า จงกล้าเท้าวางใจไปกระทำเถิดนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เลวทรามอย่างไร สาเหตุทั้งมวลวันหน้าเราคงจะบอกแก่ท่านเอง เต็กเท้งรับคำนอบน้อมอุ้ยทิวก็ไม่กล่าวกระไรอีกเต็กเท้งกลับมาที่เบื้องหน้าผู้บุตรีแล้วนั่ง เอาเถิดพวกเจ้ากลับป้อมได้แล้ว พี่เนยหุ่นมองดูเต็กเท้งกับบิดานาง ด้วยความคลางแคลงสงสัยแล้วจึงถาม เตียคิดจะไปไล่ตามเท้าเจกเฮงจริงๆหรือ ใช่เราอาจบางทีจะไล่ตามจนถึงบ้านมาในจุงกิงดังนั้นน่ากลัวไม่อาจกลับในเวลารวดเร็วนักเจ้าจะต้องอยู่เฝ้าป้อมให้ดีก่อนที่เตียงไม่กลับห้ามไม่ให้ออกท่องเที่ยวภายนอก ทราบหรือไม่ แต่ถ้าว่าหากแม้ที่เตียเกิดเหตุสุดวิสัยใดพวกข้าพเจ้าจะทราบได้อย่างไร พ้นสามเดือนแล้วหากเรายังไม่กลับป้อมพวกเจ้าค่อยออกจากป้อมมาสืบหาเรา จบคำทะยานกายพุ่งปราดออกไปดุจหมอกควันทีอุ้ยเหนยหุนจับตามองจนเงาร่างบิดาหายลับไปจึงหันถามเต็กเท้งทันที เมื่อครู่เตียเตียบอกเรื่องราวใดกับท่านบ้างอุ้ยเหนยหุนเบิกตากลมกว้างเดินจ้องพลางคาดคั้น ท่านกล้าไม่บอกหรือ อาหาหากไม่ให้ท่านทราบได้เตียเตียท่านก็ไม่ต้องจูงข้าพเจ้าไปบอกกันตัวต่อตัวแล้ว อุ้ยเหนยหุนขุ่นเคืองยิ่งนักพยายามคาดคั้นเพียงใดเต็กเท้งยังคงไม่ยอมบอกให้ โดยแก้ตัว มีตำแหน่งเป็นจงกล้าเท้าไหนเลยจะขัดคำสั่งเป้าจูได้ จากนั้นเร่งฝีเท้ากลับป้อมทันทีเมื่อถึงป้อม มีเกี้ยมสือมากหลายเข้ามาถามเหตุการณ์เต็กเท้งจะบอกเล่าตามที่อุจิทิวสั่งไว้ กบเกลื่อนผ่านแล้วแยกย้ายกลับห้องพักผ่อน เมื่อเต็กเท้งกลับถึงห้องรีบจุดโคมแกว่งที่หน้าต่างสามครั้งและขึ้นเตียงนอน เต็กเท้งตั้งใจจะบอกคำสั่งอุจิทิวที่ให้ตนออกจากป้อมไปขโมยกระบี่หัก แก่เจ้าของหุ่นทองคำทราบเนื่องเพราะการเป็นครานี้เป็นเวลานานถึงสามเดือน เมื่อกลับจากกุนสัวก็นับได้ว่า ได้เป็นหุ่นให้แก่มันมาเจ็ดเดือนแล้วตอนนั้นห่างจากกำหนดสัญญาหนึ่งปีเพียงห้าเดือนเท่านั้น สำหรับเจ้าของหุ่นทองคำช่วงเวลาสามเดือนนี้อาจบางทีจะเป็นการเสียหายแก่มันใหญ่หลวงยิ่งไม่แน่ว่าพลอยทำลายแผนการร้ายของมันให้ไม่อาจสำเร็จก็ได้ดังนั้นจำต้องอธิบายให้มันทราบไว้ แน่นอนเต็กเท้งมีความปิติยินดีต่อคำสั่งครานี้ ยิ่งนักเรื่องเพราะเป็นโอกาสที่จะถ่วงเวลาวิวาห์กับอุ้ยเหนยหุนกระทั่งอย่างรอบตกลงใจ การไปกุนสัวครั้งนี้แม้สามารถขโมยกระบี่หักได้ในเวลารวดเร็ว ก็ต้องถ่วงเวลาจนถึงสามเดือนจึงกลับมา ดับถึงครึ่งคืนหุ่นทองคำตัวนั้นได้ลงมาจากหน้าต่างหลังคาจริงๆ เสียงทางลมปากของเจ้าของหุ่นต่างๆตามติด เล็กเทงเจ้ารายงานเรื่องราวไปช่วยอ้างเข้มสือทั้งสามในค่ำคืนนี้มาให้เราทราบก่อน ที่ข้าพเจ้านัดให้ท่านมาก็เพื่อบอกเรื่องนี้แก่ท่าน อย่างนั้นจงรีบบอก ตอเจกเคียงเป็นคนชุดดำคุมได้จริงๆ อยู่ในคำนวณแต่แรกแล้วเล็กเทงจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในค่ำนี้โดยละเอียดสุดท้ายเสริมว่า ก่อนที่อุ้ยจีทิวจะไปไล่ตามต้อเจกเคียงได้สั่งให้พวกเราไม่อาจแพร่งพรายความลับของต้อเจกเคียงและยังมีคำสั่งให้พระเจ้าอีกเรื่องหนึ่งจึงไล่ตามไป มันสั่งเจ้าก็ทำเรื่องราวได้หรือ ต้องการให้ข้าพเจ้าไปขโมยกระบี่หักครึ่งท่อนนั้นกลับมา นั่นไม่ใช่ไล่ตามไปเองแล้ว มันตั้งใจไปชิงจากที่บ้านต้อเจกเคียงแต่ยังมีความเห็น ต้อเจกเคียงอาจจะนำกระบี่หักทั้งสองท่อนไปให้จูเกี่ยมเล่านางที่กุนสัวต่อคืนสภาพเดิม จึงสั่งให้ข้าพเจ้าไปเฝ้ารอที่กุนสัวหาโอกาสขโมยกระบี่กลับมา เออกุนสัวห่างจากที่นี้มากนัก ใช่แล้วมันยังสั่งข้าพเจ้าเฝ้ารอที่กุนสัวเป็นเวลาสามเดือน หากไม่เห็นต้อเจกเคียงไปหาจูกิมเล่านางจึงอนุญาตให้กลับได้ เจ้าของหุ่นทองคำก็จ้างเสียงด้วยความขุ่นแค้น อุบาทบัดซบเมื่อเป็นเช่นนี้กำหนดวิวาห์ของเจ้ากับอุ้ยเหนยหุ่นใหญ่ไม่ไททอดห่างไปสามเดือนกว่า อ่าข้าพเจ้าทราบว่ายิ่งนี้ผลร้ายต่อแผนการท่านแต่ท่านคิดว่าข้าพเจ้าปฏิเสธได้หรือไร เจ้าย่อมไม่อาจปฏิเสธปัญหาอยู่ที่อีกสามเดือนให้หลังกำหนดของหนึ่งปีก็เหลือเพียงห้าเดือนเท่านั้น หากยังเกิดเรื่องปลีกย่อยมาขัดขวางจุดประสงค์ของเรา ยังไม่ใช่ต้องล้มเหลวหรือ หากจุดประสงค์ของท่านล้มเหลวนั่นไม่ใช่เป็นความผิดของข้าพเจ้า เออหากจุดประสงค์เราล้มเหลวที่ลิงโลดยินดียิ่งย่อมเป็นเด็กน้อยเจ้าแล้ว กล่าวประเสริฐ เยอะฮะอุ้ยจีทิวฉไหนกำจัดเวลาให้เจ้า เฝ้าถึงสามเดือนจึงกลับได้เหรอ เหตุผลง่ายใดยิ่งมันตั้งใจต้องชิงกระบี่หักท่อนนั้นคืนกลับมา เออเออช่างเป็นเหตุผลบัดซบจริงๆมันยังมันยังสั่งให้ข้าพเจ้าลอบออกจากป้อมไม่อาจให้อุ้ยคนนี้ร่วงรู้สาเหตุน่ากลัวหวั่นเกรงว่าบุตรีตกอยู่ในเงื้อมมือต้อเจ็กเฮงอีกดังนั้นข้าพเจ้าคิดจะลอบไปในวันพรุ่งไม่ทราบท่านยังมีคำสั่งใดหรือไม่ เจ้าของหุ่นทองคำอึ้งอยู่เนิ่นนานจึงกล่าว เมื่อเจ้าขโมยกระบี่หักท่อนนั้นไปแล้ว ต้องรีบเร่งกลับมาห้ามไม่ให้เตร็ดเตร่เสียเวลาทางภายนอกเป็นอันขาด เรื่องนี้ย่อมแน่นอน เราต้องลงใจลอบใช้คนคุมเชิงความเคลื่อนไหว เจ้าหากพบเห็นเจ้าขโมยกระบี่หักได้แล้วไม่รีบกลับมาทันทีเราจะฆ่าเจ้าทิ้ง ท่านมีสิทธิ์ทำดังนี้ แผนการที่เราดำเนินจะต้องผลักดันจนสำเร็จให้ได้คราหน้าเมื่อเจ้ากลับป้อมหาอุ้ยที่ไม่ประกาศยกบุตรีแก่เจ้าภายในหนึ่งเดือน เราจำเป็นต้องมีคำสั่งที่สองให้เจ้าแล้ว คำสั่งที่สองท่านคือ ให้เจ้าใช้กำลังได้ตัวอุ้ยเหนยหุนก่อน หากยิ่งนั้นน่ากลัวกลับกับควรจะเรื่องราวเลวร้ายกว่าเดิม ไม่เป็นยามอุ้ยที่ทราบว่าเจ้าได้บุตรีมันก่อน มันมีแต่ต้องจัดพิธีวิตากับเจ้าเท่านั้น แต่มันอาจจะฆ่าข้าพเจ้าก็ได้ ไม่เป็นเด็ดขาด เต็กเท้งนิ่งอึ้งไปแล้ว เจ้าของหุ่นทองคำเริ่มสาวหุ่นของมันขึ้นอีกครากล่าวลงมาว่า จำไว้เราจะใช้คนลอบสะกดรอยดูความเคลื่อนไหวของเจ้ายามเมื่อเจ้าขโมยกระบี่ได้แล้วไม่รีบกลับป้อมทันที เราจะฆ่าเจ้าทิ้งเสีย จบคำสาวหุ่นขึ้นปิดหน้าต่างหลังคาและผละไปโดยไม่มีเสียง เต็กเท้งแหงนหน้ามองพลางคำนึงยิ้มแย้ม ยังดีที่เจ้าไม่ได้บังคับเราต้องขโมยกระบี่หักมาให้ได้ เต็กเท้งมีความเห็นหากไม่กระตือรือร้นไปขโมยกระบี่ต่อเจกเคียงอย่างจริงจัง ก็จะมีเหตุผลรีรออยู่นอกป้อมถึงสามเดือน ดังนั้นไม่หวั่นวิตกต่อคำขู่ของเจ้าของหุ่นทองคำเลย เช้าวันรุ่งขึ้นชูหลังอีเท้ามาเชื้อเชิญเต็กเท้งบอกว่าอุ้ยน้อยหุ่นรออยู่ที่อุทยานหลัง เต็กเท้งรับปากและจัดการเก็บเสื้อผ้าเงินทองห่อเรียบร้อย แต่ยังคงทิ้งไว้ในห้องจากนั้นหาถั่วแห่แปะตักมาสั่งบอกว่าได้รับคำสั่งจากเป้าจูออกไปปฏิบัติงานลับทางนอกป้อม มอบหมายเรื่องต่างในป้อมให้แก่แห่แป๊กตักดูแลแทน แม้แห่แป๊กตักถามอย่างไรเต็กเท้งก็ไม่บอกงานที่ไปกระทำครานี้ เพียงสั่งให้แห่แป๊กตักลอบจูงอ้างสาแขกไปนอนที่นอกป้อม ตนไปครานี้อย่างเร็วต้องเดือนสองเดือนอย่างช้าอาจเป็นสามสี่เดือนก็ได้ ขอให้แห่แป๊กตักช่วยปกปิดความลับกระทั่งอุ้ยเนยหุนก็ไม่อาจบอกให้รู้ตัวก่อน จากนั้นไปหาอุ้ยเนยหุนที่อุทยานหลัง นางยังคงรื้อฟื้นเรื่องเตาะเจ็ดเคียงกับบิดาของนาง เพราะนางสงสัยไม่คลายความนี้จะมีความเลียดในอันลี้ลับอย่างไรแน่ เต็กเท้งเห็นนางไม่มีเรื่องสำคัญ จึงบ่ายเบี่ยงว่าปวดท้องจะขอไปที่ห้องนอนก่อน และแล้วออกจากป้อมมาอย่างเร่งร้อนเห็นแห่แป๊ะตักจูงอับชาพ่วงผีอ้างสาแขรออยู่ที่นอกป้อมจริงๆ จึงเข้ารับม้าและโบกมืออำลาห่อตะบือออกไปอย่างเร่งร้อน เต็กเท้งทราบอีกไม่นานอุ้ยน้อยหุ้นก็จะทราบข่าวตนรอบออกจากป้อม เพราะกลัวนางจะไล่ตามมาจึงลงแส้เร่งม้าตลอดทางมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกไม่ยอมหยุดยั้ง เดินทางราบรื่นมาจนถึงกลางเที่ยงวันที่เจ็ดเข้าสู่ดินแดนแคว้นงัก ห่อม้าบนทางภูเขาบูเล้งสัวห่อตะบึงจนกระทั่งพบข้ามทั่วทุกทางเป็นแต่ทิวเขายาวเหยียด ไม่มีเมืองใดๆพอจะพักแรมได้เต็กเท้งจึงตกลงใจค้างแรมในป่าคืนหนึ่ง ขณะเวลานั้น ที่ป่าข้างทางมีคนตัดไม้วัยฉกรรจ์เดินออกมาผู้หนึ่ง บุรุษหนุ่มผู้นี้รูปร่างกำยำหน้าตาหล่อเหลาเอวสิบขวานสั้นแบก หลังแบกฟืนมัดใหญ่เดินด้วยฝีเท้าหนักแน่นมั่นคงแสดงว่าเป็นบุรุษหนุ่มที่ฝึกปรือวิชาบู๊เข้มแข็งไม่น้อย เต็กเท้งเมื่อเห็นหน้าบุรุษหนุ่มรู้สึกต้องชะตาจนเกิดความปรารถนาดี ปราดเข้าไปเบื้องหน้าแล้วประสานมือทักทาย เล่าตีเชิญเถิด บุรุษหนุ่มชะงักเท้าโผล่ศีรษะถาม เชิญเถิดเล่าเฮียผ่านทางมากว่ามั้ง ใช่แล้วขอถามที่นี้ห่างจากตัวเมืองเท่าใด เล่าเฮียจะไปที่ใด ทางนั้น ทางนั้นไปถึงเมืองห้ามหงได้หากเร่งม้าอย่างเร็วก็ต้องครึ่งวันถึงจะถึง ไอ้เช่นนี้เป็นว่าเมื่อเร่งม้าถึงเมืองห้ามหงก็เป็นเวลาค่อนคืนแล้ว ใช่หากเล่าเฮียไม่รังเกียจพักแรมที่กระท่อมก่อนเป็นไร บ้านเล่าตีอยู่ในภูเขานี้หรือ ใช่ไม่ห่างเท่าใดด้วย สะดวกพอหรือ ไม่มีที่ใดไม่สะดวกในกระท่อมมีข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้น อ้อเล่าตีอยู่เพียงลำพังหรือ ใช่แล้วบิดามารดาข้าพเจ้าเสียชีวิตไปนานเจ๊เจ๊ก็วิวาแล้วดังนั้นตอนนี้เหลือแต่ข้าพเจ้าอยู่เพียงผู้เดียว แซ่ไรหรือ ก้วยกวนซัวท่านเล่า ข้าพเจ้าเต็กเทง ทั้งสองสนทนากันอย่างกลมเกลียวเต็กเทงรู้สึกบุรุษหนุ่มมีนิสัยดีงามน่าคบหาจึงยินยอมไปพักแรมด้วย เมื่อถึงกระท่อมพักเต็กเทงจึงกล่าว เล่าตีอยู่ที่นี่เพียงลำพังรู้สึกเงียบเหงา เมื่อก่อนเงียบเหงามากแต่ตอนนี้ไม่แล้วเนื่องเพราะระหว่างนี้ผู้น้องได้กราบไหว้ฝากตัวเป็นศิษย์กับซือแปะท่านหนึ่ง ท่านผู้เฒ่าอยู่กับผู้น้องด้วย ที่แท้เป็นเช่นนี้เองซือแปะท่านมีนามใด ซือแปะมีฉายาประหลาดอย่างยิ่งเรียกว่าเสียงซิมเล่าหนังเท่าเสีย เท่าเศร้าเสียใจ สำหรับชื่อแท้แท้จริงของท่านมิยินยอมบอกให้ผู้น้องทราบ เสียงซิมเล่าหนังเหรอ ใช่เสียงซิมเล่าหนัง เศร้าเสียใจเรื่องอันใด มิทราบ ท่านตอนนี้ไม่อยู่หรือ อยู่ซือแปะไม่เคยออกไปที่ใด สังเกตเล่าตีมีที่ฝีเท้าหนักแน่นมั่นคงคิดว่าต้องมีฝีมือสูงอย่างยิ่งฉะนั้นจึงยึดถือการตัดไม้เป็นอาชีพ กล้วยกวนสัวไปเสด้วยความละอายเมื่อเข้ากระท่อมแล้วเรียกหาซือแปะมัน มิพบ กล้วยกวนสัวรู้สึกสงสัยจึงขอร้องให้เต็กเท้งนั่งก่อนจะออกไปตามหา เต็กเท้งนั่งอยู่ในห้องเพียงลำพังกวาดตาตรวจดูทั่วๆเห็นที่ผนังมีกระบี่ลวดลายโบราณแขวนอยู่เล่มหนึ่ง จึงต้องคำนึงที่แท้ชายชราเสี่ยงซิมเล่านั้นก็เป็นมือกระบี่ แต่ไม่ทราบมีฝีมือระดับใดฉะนั้นจึงตั้งฉายาเป็นเสียงซิมเล่าหนัง ตอนนั้นมีเสียงก้วยกวนสัวร้องเรียกหาสือแปะอยู่ในละแวกใกล้เคียงหลายต่อหลายครั้งเป็นเวลาเนิ่นนาน จึงได้ย้อนกลับมาด้วยสีหน้าท้อแท้บอกไม่ทราบสือแปะไปที่ใดแล้ว เต็กเท้งปลอบใจฝ่ายตรงข้ามว่าสือแปะของมันต้องไม่มีเพศภัยใดแน่ และต้องไม่ไปในที่ห่างไกลด้วยเนื่องเพราะไม่ได้นำกระบี่ติดตัว กล้วยกวนสัวคลายใจแล้วเข้าไปหุงหาอาหารเมื่อเสร็จยกออกมาร่วมรับทานเต็กเท้ง ระหว่างรับทานสนทนากันถึงเรื่องส่วนตัวก้วยกวนสัวบอกมีอายุสิบแปดปี และซือแป๋บอกฝึกฝีมืออีกสามปีพอจะเก่งกาจตอนนั้นกลับไปเป็นเปียสือ เต็กเทงบอกตนมีตำแหน่งจงก้าเท้าของป้อมแปะกิมเป้าก้วยกวนสัวคล้ายไม่เคยได้ยินนามนี้มาก่อนเลย จึงถามด้วยความสนใจเต็กเทงที่บ่ายป้อมแปะกิมเป้าต่างฝึกวิชากระบี่โดยเฉพาะเป้าจูอุ้ยทิทิว ถูกบูเลี้ยมยกย่องเป็นยอดคนอันดับสอง ก้วยกวนสัวคล้ายเป็นความสนใจเรื่องนี้ยิ่งรีบถามว่า โอ้ได้เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในบูเรียมนะ ปุกตงองค์ใกล้กงเมแต่ท่านไม่ใช่คนของเก้มเป้าเรา ท่านสำรวจอยู่บนยอดเขากิมเต็งสัว เพลงกระบี่ของซือแปในสายตาผู้น้องรู้สึกสูงส่งอย่างยิ่งแต่ไม่ทราบว่าจะเปรียบกับสองท่านที่เต็กเฮียกล่าวนามมาหรือไม่ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นเพลงกระบี่ของซือแปท่านไม่มีทางที่จะตอบได้ มีครั้งหนึ่งซือแปแสดงฝีมือกระบี่ให้ผู้น้องดู โดยท่านปักไม้ไผ่กับพื้นสามท่อนฟันกระบี่ฉับออกไปไม้ไผ่ทั้งสามท่อนถูกฟันหักแต่ไม่ได้ร่วนหล่นลงมา เต็กเท้งต้องร้องโพกด้วยความตื่นเต้น หากเช่นนั้นเพลงกระบี่ของซือแปท่านยอดเยี่ยมอย่างยิ่งจริงๆเปรียบกับปุกต้ององค์ใกล้คงเมกับเป้าจู้ของท่านเป็นไว้ เออน่ากลัวห่างไกลกันไม่มาก เพลงกระบี่ของเต็กเฮียก็ต้องสูงส่งไม่น้อย เต็กเท้งทำตัวยิ้มแย้มแต่กลัวกวนสัวไม่เชื่อเนื่องเพราะตำแหน่งจงก้าเท้าคืออาจารย์ฝึกสอนเพลงกระบี่ของมือกระบี่ทั้งป้อม ไหนเลยจะตามได้จึงขอร้องให้เต็กเท้งแสดงให้ดูเป็นขวัญตา เต็กเท้งบ่ายเบี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องรับปากเมื่อรับทานอิ่มหนำแล้วเดินออกจากกระท่อม เต็กเท้งเก็บไผ่ขึ้นสามกิ่งปักบนพื้น แล้วชักกระบี่ออกมากล่าวยิ้มแย้ม ข้าพเจ้าจะเรียนไม้ตายเยี่ยมยอดของสือแปะท่านดูหากแสดงไม่ดีเพียงพอเล่าตีป่นจะได้หัวเราะ ก้วยกวนสัวรีบรับปากเต็กเท้งเก่งลมปากขึ้นแล้วสืบเท้าไปก้าวหนึ่งก็มีในมือฟันฉับดุจสายฟ้า เสียงขวาบดังเบาๆประกายกระบี่เพียงวูบขึ้นแวบเดียวก็หายวับสอดกลับเข้าฝักอย่างเชื่องช้า ไผ่ทั้งสามกิ่งคล้ายไม่เคยถูกกระทบมาเลยยังคงตั้งตรงกับพื้นไม่เคลื่อนไหว ก้วยกวนสัวเปิงตาจ้องกิ่งไผ่ทั้งสามแน่วนิ่งเป็นครู่หนึ่งจึงสาวเท้าเข้าไปแตะ ไปที่กิ่งไผ่เบาๆเห็นไผ่ทั้งสามกิ่งต่างหักกลางหมดสิ้น ร่วงหล่นลงกับพื้นใบหน้ามัน พลันมีแววแตกตื่นเลื่อมใสสุดเปรียบประมาณสูดลมหายใจลึกกล่าวว่า สวรรค์เพลงกระบี่ของเต็กเคียถึงกับคู่กี้กับซื้อแปะข้าพเจ้าท่านฝึกมาได้อย่างไรกัน เต็กเทงยิ้มแย้มไม่ตอบและต้องการบอกฝ่ายตรงข้ามว่าตนสามารถฟันครั้งละห้ากิ่ง เนื่องเพราะไม่ปรารถนาจะแสดงให้ศิษย์เสื่อมความเชื่อถืออาจารย์ จึงฟันให้ดูเพียงสามกิ่งเท่านั้นก้วยกวนสัวเยินยอด้วยความนับถือเลื่อมใส เต็กเท้งถ่อมตัวบอกว่าเริ่มฝึกหัดมาตั้งแต่ห้าหกขวบจึงมีความสำเร็จระดับนี้ และปลุกปลอบใจให้ก้วยกวนสัวมานะพยายามฝึกต่อไป จะต้องมีความสำเร็จระดับตนแน่ทั้งสองสนทนากันอีกครู่ใหญ่จึงกลับเข้าไปในกระท่อม ก้วยกวนสัวเก็บถ้วยชาบนโต๊ะแล้วเทน้ำชาร้อนออกมาให้ถ้วยหนึ่ง ตัวเองก็จิบอีกถ้วยหนึ่ง ขณะสนทนาถ้วยชาในมือก้วยกวนสัวพลันร่วงหล่นแตกกับพื้นร่างคว่ำลงสลบสลายไป เต็กเท้งตระหนกเป็นยิ่งนักรีบวางถ้วยชาที่ยังดื่มไม่หมดปรามาข้างกายก้วยกวนสัววางถามด้วยความตื่นเต้นสงสัย ขณะเวลานั้นรู้สึกสมองเลอะเลือนตาหลายพร่างพรายต้องตระหนกจนร้องในใจ แย่แล้วต้องมีคนลอบใส่ยาพิษในถ้วยชาเป็นแน่ รีบวางร่างก้วยกวนสัวลงแล้วผุดลุกขึ้นรู้สึกฟ้าหมุนคว้างแผ่นดินโคลงเคลงจนล้มโครมลงไปบนร่างก้วยกวนสัว สิ้นสติอย่างรวดเร็ว พอเต็กเท้งเพิ่งสิ้นสติที่ปากประตูมีเงาร่างคนผู้หนึ่งวูบมา ปรากฏเป็นตัวประหลาดอายุประมาณหกสิบปีร่างสันทัดผมเผ้าหนวดเครายุ่งเหยิง ปลายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกบวกกับดวงตาที่มีประกายแวววับราวสายฟ้ามองในปราดแรกคล้ายเป็นผีตายซากที่คลายขึ้นจากฮวงซุย ไม่ผิดเพี้ยน จอชิวควายเกี่ยมโค้งเซี่ยวง้วน ยอดฝีมือนิสัยคนผู้นี้เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเคยถูกอู้ยทิวตัดหูขวาข้างหนึ่งหลายเดือนก่อนถูกเต็กเท้งตัดหูซ้ายข้าง ถึงกลับมาปรากฏตัวในกระท่อมเชิงเขาบุเลี้ยงสัวได้ เมื่อเข้าในห้องจับตามองเต็กเท้งผ่านแก้นหัวเราะเสียงเย็นชาล้วงขวดยาออกมาจากอกเสื้อ เทยัดเข้าไปในปากกล้วยกวนสัวเม็ดหนึ่ง ครู่เดียวกล้วยกวนสัวได้สติคืนมาทีละน้อยยามลืมตาเห็นชัดว่าผู้ยืนอยู่ข้างกายมันคือ จอชิวไกวเกวียมข่วงเซี่ยวงวนมีสีหน้าปิติยินดีทันทีรีบลุกขึ้นถาม เสือแปะท่านกลับมาแล้ว ต่อจากนั้นเหลือบเห็นเต็กเท้งกับถ้วยชาที่ตกแตกอยู่กับพื้นนึกถึงเรื่องเมื่อครู่ได้ทันทีร้องสุดเสียงว่า ไอ้นี่เป็นเรื่องราวใดกันแน่เมื่อครู่ศิษย์กับเต็กเคียผู้นี้ จอชิว ไกวเกี่ยมข่วงเซี่ยวงวนสอดคำอย่างยิ้มแย้ม สลบสลายไปใช่หรือไม่ใช่แล้วศิษย์พลันรู้สึกสมองมึนงงแผ่นดินโคลงเคลงต่างนั่นก็สิ้นสติไปตอนนั้นเต็กเคียผู้นี้คล้ายยังเป็นปกติ ฉะไหนพลอยสลบไปอีกผู้หนึ่ง เออเรื่องเพราะเจ้าทั้งสองกินยาสลบไป อ๋อถูกยาสลบ ใช่มีคนใส่ยาสลบในน้ำชาของพวกเจ้า ผู้ไหนใส่เราเองไอ้ซื้อแปะท่านใส่เอง ใช่เจ้ารู้สึกผิดคาดหมายหรือ กล้วยกวนสัวเบิงตาร้อง ใช่แล้วซื้อแปะเหตุใดใส่ยาสลบทำร้ายพวกเรา จอชิวไกวเกี่ยมชี้เต็กเทงพลางกล่าว ที่เราซื้อแปะต้องการมอมให้สลบคือมัน ซื้อแปะท่านรู้จักย่อมรู้จักมันคือจงข้าเท้าของแป๊ะกิมเป้าแซ่เต็กนามเทง ซื้อแปะมีความอาฆาตแค้นกับคนผู้นี้หรือ ซื้อแปะมีความแค้นกับวิถีที่เป้าจู้ของพวกมันสำหรับเจ้าเด็กน้อยนี้กลับไม่มีความอาฆาตแค้นใด ในเมื่อไม่มีความอาฆาตแค้นสือแปะยังต้องทำร้ายมันสลบสลาย เราต้องการถามมันสักเรื่องหนึ่งเจ้าไปหาเชือกมา